มาครับผมวันนี้พามาดู แปลงอ้อยเหมือนเดิมนะครับผม ก็เจาะบ่อบาดาลนะครับโซนนี้เป็นโซนพื้นที่เสี่ยงเค็มนะครับแล้วก็น้ำน้อย ลูกค้าเคยเจาะมาแล้วหนึ่งรูนะครับได้น้ำไม่พอใช้ น้ำไม่พอใช้ที่ว่าไหลขาดนะครับผมไม่ใช่ว่า ไหลบ้างไม่ไหลบ้างนะครับผมวันนี้ขาดเลยนะครับเปิดได้ประมาณ5 นาทีขาดนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมเรียกใช้บริการทีมงานของเรานะครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้น้ำเยอะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ดันลึกไม่ได้นะครับถ้าเราจะเจอน้ำเราจะเจอก่อน40 เมตรนะครับ แล้วก็บ่อนี้นะครับผมระยะความลึกอยู่ที่39 เมตร น้ำดีทีเดียวนะครับผม แล้วก็บริเวณรอบข้างมีแต่บ่อบาดาลนะครับที่ได้น้ำ1 นิ้วกันเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านเห็นนะครับ นู่นก็1บ่อนะครับผม แล้วอีกนู่นก็1บ่อนะครับ แล้วตรงนี้ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับผม ก็มีแต่บ่อบาดาลนะครับเยอะแต่ว่า น้ำที่ได้ก็คือได้น้อยนะครับผมไม่เพียงพอสำหรับการใช้งาน แล้วก็แปลงอ้อยนะครับ แปลงอ้อยค่อนข้าง สวนอ้อยหลายไร่นะครับผมไม่ พอใช้น้ำนะครับ วันนี้ก็พิสูจน์นะครับผมให้ทุกท่านเห็นว่า เรามาก็ไม่คิดว่าได้นะครับผมแต่มันก็ไม่เป็นอะไรที่แน่นอนนะครับสำหรับของใต้ดินนะครับผมบางที มันอาจจะมีนะครับผมแต่ว่าเจาะไม่โดนจุดนะครับผม นี่ครับ น้ำสวยๆเลยนะครับผมเป่าขึ้นมาก็คือน้ำบาดาลนะครับ ไหล สม่ำเสมอนะครับผม แล้วตอนนี้ก็กำลังจะใสนะครับเตรียมที่จะดึงก้านนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับผมที่เรียกใช้บริการทีมงานของเรานะครับวันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม สำหรับการขุดเจาะน้ำบาดาลท่านใดที่สนใจ ก็อย่าลืมนะครับผมคิดถึงน้ำคิดถึงเรานะครับน๊อตบ้านนาสวัสดีครับ